ทุกคนค่ะ วันนี้โมพามาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ว่าดูรถนะคะ คนเยอะมาก มันเปิด9 โมงนะคะ นี่แค่ชั่วโมงเดียว รถเยอะมากค่ะ แต่ละ เดี๋ยว ข้างในนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เขาทำโรงเรือนเอาไว้เนาะ มันยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ เขายังไม่ให้เก็บตรงนี้เนาะ ตรงที่เราจะเก็บกันนู่นนะคะ เราต้องตาม คนเยอะๆไป รถนี่แบบโอ้เยอะมากเลยค่ะทุกคน เขาปิดมานะคะ อันนี้เขาเพิ่งเปิด วันอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่2หรือไงนี่แหละ คนเยอะมากเลยค่ะ โมพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะทุกคนค่ะ แต่ดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ามันลายค่ะ ถ้าท้องฟ้าลายแบบนี้ที่บ้านเราก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ เห็ดนะคะ เห็ด <laughs> โมคิดว่าเห็ดออก เขาแบ่งเป็น2โซนนะคะ โซนข้างบนนู้นคือพนักงานเขาเก็บมาขายที่สวนนะคะ ส่วนโซนข้างล่างนี่คือคนที่มาซื้อนะคะ สามารถมาเก็บได้เองเนาะ แล้วก็มีลูกเล็กเด็กแดงเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็ <laughs> พี่ยักษ์ ผู้ซึ่งตามใจเมียทุกอย่าง เก็บแล้วค่ะ1ลูก อุ้ยดกอยู่นะเนี่ย
Joli, hein?
อู้หล่าล่า ชิมซิหวานไหม ชิม ชิมดิ
Je mange.
เฮ้ย หวานไหม อร่อย อือ <laughs> เดี๋ยวโมจะต้องไปคนละร่องเปียกนี่นะคะ
I another one. What do you do?
เก็บสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่
There's many people today, huh?
ใช่ ใหญ่มาก เอา only big big นี่ค่ะทุกคน อุลาลา นี่ ใหญ่ๆกันไปเลย เก็บสตรอเบอรี่รอบแรกของปี 2024 นะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ไม่ใหญ่เราไม่เอานะคะ นี่ค่ะ เก็บไวโพดผู้บ่าวคนนี้นะ You do quick อะ
Mm. Yeah.
นี่ค่ะ โอ้ยลูก สดๆ แดงๆกันไปเลย เราก็ทำการชิมนะคะ ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แต่อยากชิม หวานค่ะทุกคน <laughs> เอาสักลูกนะ นางแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกใหญ่ สวนที่โมมาเก็บวันนี้นะ อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานโมนะคะ What they call here, baby?
Ouais. Pardon?
What they call in this area?
Domaine de Dubatel.
มันอยู่ไม่ไกลจาก โคโซเน่นะคะ
Goyon.
โกยง นี่ค่ะ ลูกเล็กๆเยอะมากเลย แต่เราไม่เอานะคะ เราเน้นใหญ่ๆมัน <laughs> ไม่ใหญ่เราไม่เอา พี่ยักษ์ได้เยอะกว่าโมนะ <laughs> โมแต่กิน ดู อือหือพะนะ ถ้าฝนตกเขาจะปิดนะคะ เขาจะไม่เปิดให้เก็บนะ วันไหนที่ฝนตกนะ เขาจะให้เก็บเฉพาะวันที่อากาศดีๆ เมื่อคืนโมขับรถผ่านกัน มันยังปิดอยู่เลย มันเขียนว่าปิดนะคะ แต่พอเช้ามา พี่ยักษ์โทรถาม <laughs> บอกเปิด9 โมงพะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสตรอเบอรี่ฉัน
More. This one I not pay because I eat already.
No need to take out do Don't take out.
On ramassé beaucoup déjà. Hein? You happy?
Yes, merci dear. It's my happiness. สวยไหม
Va les mettre ta maman. Non, regarde, tu vas, viens, je vais t'aider à porter, sinon elles vont tomber. Viens.
มันแอบไปกันหลายคนแล้วนะ <laughs> อือปะนะ นี่ ใหญ่มาก โอ้โห มันยังแดงไม่หมดนะคะ เลือกเอา ว้าว ว้าว นี่ค่ะ มันแดงแอบอยู่ข้างใน อยากชวนกลับนะ ให้เวลาอีก5 นาทีปะนะ แล้วดู สวยมาก สวยงาม เสียงเด็กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเป็นกิจกรรมครอบครัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่ผู้ปกครองเขาจะพาเด็กๆมาเก็บช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้บางโรงเรียนมันปิดเทอมแล้วค่ะ เด็กก็จะว่างจากการเรียนนะคะ แล้วก็เขาก็จะออกมาทำกิจกรรมครอบครัวกันนะคะอื้อหือสวยค่ะ
Too small this one, huh? Mm. Yeah. Many children, <laughs> they like to do that. Yeah.
ฟาร์มเขาใหญ่มากค่ะทุกคน อันนู้นเขาจะเก็บใส่แทรกเตอร์ไปขายนะคะ เขาจะใส่บัคข้างหลัง ส่วนข้างบนนู้นคือคนงานที่เขาเก็บ ให้กับสวนนะคะ เขาได้ค่าแรงเนาะ ส่วนแถบด้านล่างทางนี้คือคนที่เขามาเก็บซื้อไปกินนะคะ
Faut qu'il y aille on aille bien au fond, au fond, c'est ça que tu veux? Il y a une dame, elle a pris 12 kg 800.
Bah écoute. Hello? Ah, it's good. And this one is mine.
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ ตอนเราเข้ามาเราชั่งตะกร้าก่อนนะคะ ว่าตะกร้าเรากี่ขีดนะคะ แล้วก็เก็บเสร็จแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็ชั่ง เขาจะหักเอาตะกร้าออกนะคะ โมได้มา3กิโลนะคะ พี่ยักษ์ก็ได้มา3กิโลเหมือนกันหักตะกร้าแล้วเนาะเป็น6กิโลนะคะ ราคากิโลละ6ฟรัง80ซองติมนะคะ 6.80 เนาะ ใครอยากมาก็มาเก็บได้เลย แต่ต้องเช็คนะคะว่า เขาเปิดหรือเปล่าแล้วก็เปิดกี่โมงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดทุกวันเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวโมจะพาทุกคนไปทำแยมกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนสตรอเบอรี่ที่เก็บมาวันนี้ อันนี้โมเลือกเอาไว้ทำแยมนะคะ เพราะว่า ขั้วมันจะหลุดเยอะเนาะแบบนี้มันเก็บได้ไว้ไม่หลายวันนะคะ โมจะเอาไปทำแยมนะ อันนี้ตะกร้าของพี่ยักษ์นะคะ อันนี้ที่โมเก็บมาโมจะเอาไว้กินสดๆนะคะ ส่วน2อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่พี่ยักษ์นะคะ แล้วก็เมื่อกี้แวะทาน กาแฟนะคะ เจอเพื่อนพี่ยักษ์ก็เลยให้เพื่อนพี่ยักษ์ไป2กล่องนะคะ ดูลูกสดมากเลย แต่พี่ยักษ์เขาเก็บขั้วหลุดนะคะ ถ้าแบบนี้จะสวย อ่ะ อันนี้ไม่ได้เสียนะคะ เป็นเศษใบไม้เนาะ นี่ค่ะทุกคน งามบ่งามบ่